สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม ARK มือถือหรือ ARK Mobile กันอีกครั้งนะครับช่วงนี้ก็เล่นกันรัวๆเลยกำลังเพลินเลยนะครับไต่ระดับเลเวลนะตอนนี้พี่ก็อยู่อันดับเลเวลที่16นะครับสามารถที่จะสร้าง อานของเจ้า triceratops ได้แล้วนี่ วัตถุดิบครบแล้วก็เดี๋ยวกดสร้างเลย โอเค ใกล้เสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถที่จะไปขี่เจ้า triceratops ได้แล้วนะ โอเค สิ่งอุปกรณ์อย่างอื่นในการจับใช้สูตรนอนให้มันหิวนะก็เรียบร้อย ไปเดี๋ยวเราไปจับเจ้าสามเขากันดีกว่า อุปกรณ์สำคัญก็จะเป็น ไอ้หนังสติ๊กเนี่ยนะ โอเค เดี๋ยวเราต้องเก็บหินไปพอสมควรน่ะ มันจะต้องใช้หนังสติ๊กในการยิงเก็บหินก็เอาแถว ริมน้ำเนี่ยแหละนะครับ โอเคขอเก็บหินหน่อยนึง วัตถุดิบในการยิงนะครับหินยิงจากหนังสติ๊กเนาะ โอเค เราจะต้องหาที่สูงๆนะครับเพราะเราไม่สามารถที่จะยืนเผชิญหน้าของเขาแล้วก็ยิงได้เนาะ โอเคเก็บหินไปเรื่อยๆ อ่ะน่าจะพอแล้วนะ ไปหาเจ้าสามเขาที่เราต้องการกันดีกว่า เจ้า triceratops นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ใช้เบอร์รี่ม่วงในการยัดอาหารเขา คิดว่าคงไม่นานนะในการจับ เจ้าบอนโต้ไกลๆนั่นไงสามเขา เหมือนจะติดอยู่ตรงที่แง่งอะไรเนี่ยแหละโอเค แต่ติดที่แง่งก็ไว้ใจไม่ได้นะครับ เราก็ตั้ง ที่นอนเลยตรงนี้ แล้วก็กำแพง3ด้าน กำแพง3ด้านโอเคแล้วก็ หลังคาป้องกันแสงแดดนะครับเวลาจะนอนนี่ต้องถ้ากลางวันต้องให้แม่นแสงเข้าน้อยๆนะแล้วก็ปูที่นอนเลย โอเคปึ๊บ ยังมองเห็นเขาอยู่นะครับเดี๋ยวก็นอนได้เลย ตื่นขึ้นมาก็จะหิวเล็กน้อยหิวทั้งอาหารหิวทั้งน้ำ ตื่นขึ้นมายังสว่างอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ไปกินน้ำก่อน กินอาหาร กินน้ำ ฟับเรียบร้อย ยังติดอยู่ที่แง่งต้นไม้เหมือนเดิมนะครับ เราก็ขึ้นก้อนหินตรงนี้แหละ น่าจะปลอดภัยนะ ค่อนข้างจะสูงอยู่โอเคมา หนังสติ๊กยิงเลย ฟับ โอ้ยไม่โดนนะ สูงกว่านี้หน่อย ฟับ ก็ยังไม่โดน สูงกว่านี้นิด ยังอีกเหรอ โดนไหม โดนแล้วนะครับ โอเค มันตื่นรู้แล้ว มันมาแล้ว หวังว่ามันจะปีนขึ้นไม่ถึงนะ ผมยิงไม่โดน โอเค ยิงตรงๆไม่ค่อยได้นะครับยิงตรงๆพลัง ในความมึนมันจะลดน้อย ส่วนใหญ่ต้องยิงตรงหลังนะครับ แกล้งวิ่งหนีใช่ไหม ยังไม่สลบง่ายๆใช่ไหมยิงไปเรื่อยๆ ค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับหินก้อนนี้ สูงพอสมควร แล้วก็ยิงหลังไป ฟับโอเค ฟับ ฟับ ใกล้นอนแล้วมั้ง นอนอย่างเนี้ย ใส่ไป ใส่ไป ใส่ไปอีก เฮ้ยเหมือนมันจะหนีอะเนี่ย โอเค อ้าวสลบแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราก็ยัดอาหารเลยเบอร์รี่ม่วง เบอร์รี่ม่วง ปั๊บ โอเค พลังค่าการจับขึ้นค่อนข้างจะเร็วนะครับหิวอยู่ตลอดเวลาเลย ก็น่าจะแป๊บเดียวน่าจะเป็นของพี่แล้วเจ้า triceratops ตัวนี้เนาะ โอเคเยี่ยมเดี๋ยวก็จะมีเจ้าสามเขา มาคอยเก็บทรัพยากรได้แล้วนะพวกพืชพวกเบอร์รี่อะไรเนี่ยใช้เขาเก็บเนี่ยค่อนข้างจะเร็วนะครับ ขวิดทีเดียวได้เพียบ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ฟื้นขึ้นมาเป็นของฉันซะดีๆโอเคฟื้นแล้ว เลเวล7เอง โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆอัพไปเดี๋ยวเราก็ใส่อานเขาได้เลยพึ่งคราฟมาเลยแล้วก็ ใส่ เอาเบอร์รี่เก็บ เบอร์รี่ม่วงเก็บ เอาเบอร์รี่นี้แล้วกันเหลืองนะครับไป ได้รับของนะ เป่า หยุดก่อน เอ้า ได้อานเจ้า raptor มา โอเคเยี่ยมเลย เดี๋ยวเราเก็บ ที่พักเราก่อน เก็บโอเค รื้อก่อนนะรื้อก่อน จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปหาทรัพยากรมาสร้างใหม่ ฟับ ฟับ เหลือกำแพง แล้วก็พื้น โอเคเรียบร้อยไปขี่เจ้าสามเขากันดีกว่า ขี่เลยแล้วก็ กดขึ้นกดขึ้นก็จะ คอยสตาร์ทวิ่งนะครับ ขวิดซะ ขวิดโอ้โหได้ของเห็นเพียบเลยเห็นไหม ขวิดซะ ได้ทั้งต้นไม้ได้ทั้งเบอร์รี่อะไรพวกนี้ด้วยนะ ก็จะทำให้เก็บทรัพยากรพวกไม้เนี่ยค่อนข้างจะง่ายเลยนี่ เดินไปแล้วก็ขวิดซะ ตอนขี่เขาอยู่แล้วเก็บทรัพยากรเนี่ยก็ไม่ต้องคอยระแวงพวกไดโนเสาร์ที่จะมาโจมตีข้างหลังเนาะ เดี๋ยวลองวิ่งให้ดูตั้งหลักไปแล้วก็วิ่งนี่ ขณะวิ่งนี่ถ้าชนพวกไดโนเสาร์นี่มันก็กระเด็นด้วยนะ โอเค เยี่ยมเลยเดินค่อนข้างจะไวพอสมควรเดี๋ยว แต่ stamina มันหมดแล้วเนี่ย stamina ค่อนข้างจะน้อย โอเคเดี๋ยวต้องรอ stamina ขึ้นนิดนึง แล้วก็ ขวิดสา ได้พวกทรัพยากรมาเพียบแล้วก็อาหารเพียบเลย ขวิดสา ขวิดพุ่มหญ้าไป โอเคเดี๋ยวเราลองไปหาตัวไขว้สักตัวสองตัว ทรัพยากร ค่า stamina มันน้อยอ่ะ เดี๋ยวถ้า up level แล้วเดี๋ยวเรามา up stamina แล้วกันเนาะ จะได้เดินอึดๆเดิน คล่องๆกว่านี้ เดินในน้ำก็สบายนะครับตัวมันค่อนข้างใหญ่ตัวเราก็ไม่จมน้ำเนาะ เจอโดโด้ในน้ำ ลองขวิดสิโดโด้ก็กระเด็นไปยังไม่ตุยนะ อีกทีตุยไหม ขวิดซะนอนไปไกลเลยโดโด้ โอเคเรา stamina ขึ้นนิดนึงไป เราไปเก็บทรัพยากรกันต่อ ตรงข้างหน้ารู้สึกจะมี เจ้าสามเขาอยู่นะ เดี๋ยวเราลองไปไขว้ดูดิ เลเวลเยอะหรือเปล่าตัวนั้น ยังไงยังไง ขวิดไปก่อน เราค่อนข้างจะได้เปรียบนะมันเข้ามาไม่ถึงตัวเนี่ยตุยไปแล้วสบายเลย เลเวล1นะตุยไป ของเราเลเวล7ขวิดทรัพยากร ขวิดต้นไม้ ค่อนข้างจะเก็บทรัพยากรง่ายกว่ามือเปล่าเยอะเลยนะครับแต่ เสียดายที่มันยังเก็บไฟเบอร์ยังไม่ได้นะเจ้าตัวนี้ ไฟเบอร์นี้ยังต้องใช้มือเก็บอยู่เราต้องผลิตเคียวนะในการผลิตเก็บไฟเบอร์ โอเค ไม่มีตัวให้ไขว้แล้วอะ ไกลๆนู้นก็เต่าเนาะ ไกลเกินไปเรากลับที่พักเรากันดีกว่านี่ว่ายน้ำก็สบายๆเลยนะครับตัวค่อนข้างจะใหญ่ ก็จมน้ำไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็คงจะขึ้น ไม่มีปัญหาขึ้นมาผิวน้ำแล้ว โอเค Stamina มันยังน้อยอยู่นะครับ ไอ้สาหร่ายนี้ขวิดได้ไหมไม่ได้เนาะ อ่ะไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็เดินกลับไปที่พักเรากันเลยดีกว่านะครับเอาเจ้า triceratops ไปประจำการที่ฐานที่มั่นของเราแน่ เก็บเบอร์รี่เจ้า narcotic ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ไม่ต้องเก็บทีละต้นทีละต้นเนาะ ทรัพยากร stamina หมดเร็วอ่ะ โอเค ก็เรียบร้อยไปนะครับตอนนี้ก็จับเจ้า triceratops มาได้แล้วนะครับก็ทุ่นแรงในการเก็บทรัพยากรทั้งไม้ทั้งฟาง แล้วก็พวกเบอร์รี่ไปได้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ